สวัสดีค่ะเด็กๆแบบเสริมทักษะของเราในวันนี้นะคะ นั่นก็คือ2เล่มนี้นะ แล้วคุณครูเนี่ยจะพาเด็กๆทำเล่มนี้ก่อน เพราะว่าเล่มนี้เนี่ยเสร็จไวค่ะ เพราะว่ามันง่ายมากๆเลย และเด็กๆนะคะ ก็เปิดไปหน้าที่ เท่าไหร่นะเราเขียนถึงไหนแล้วนะ34 35ค่ะ นี่เด็กๆคะ เด็กๆเขียนตัวเลขจนถึงเลข10แล้วใช่ไหม เด็กๆก็คงจะจำกันได้แล้วนะว่า ตัวเลขนี้คือตัวเลขอะไร ตัวเลข5นั่นเอง ตัวเลข5เราจะต้องโยงไป ในภาพที่มีจำนวนเท่าไหร่คะ5ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราลองมาดูรูปภาพกันดีกว่าว่ามีรูปภาพอะไรบ้าง และแต่ละรูปภาพเนี่ยเขามีจำนวนเท่าไหร่ ภาพแรกเลยค่ะเด็กๆ อะไรนะเอาไว้กวาดพื้น ไม้กวาดใช่ไหมคะ เรามานับกันดีกว่าว่ามีไม้กวาดกี่อัน 1 2 3 4 5 6 มีทั้งหมด6อัน จะใช่จำนวนเลข5ไหมนะ ต่อไปอันนี้ มีเอาไว้ถูพื้น นั่นก็คือไม้ถูพื้นนั่นเอง เรามานับกันดีกว่าค่ะ 1 2 3 4 มีทั้งหมด4อัน มันจะใช่5ไหมนะ ต่อไปค่ะ อันนี้เด็กรู้จักไหมเอ่ย เอาไว้ปัดฝุ่นปัดใยแมงมุม มันก็คือ ไม้ขนไก่นะคะ เด็กๆเรามานับกันดีกว่าว่ามีอยู่กี่อัน 1 2 3 4 5 มีทั้งหมด5อัน อันไหนหน้าที่มีค่าเท่ากับ5คะเด็กๆ ไม้กวาด ไม้ถูพื้น หรือไม้ขนไก่ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ใช่แล้ว เมื่อกี้เรานับนะคะ ไม้ขนไก่ มีเท่าไหร่นะ มีทั้งหมด5ใช่ไหมคะ เราก็ยกเส้นเขาลงมา เสร็จแล้ว ต่อไปค่ะ มีอีกหน้าหนึ่ง มีอีกหน้าหนึ่งนะ นั่นก็คือเลขอะไรคะเด็กๆ เลข6นั่นเอง เลข6นะ มีลักษณะแบบนี้ แล้วเรามาลองดูรูปภาพข้างๆกันดีกว่าค่ะว่า เขามีรูปภาพอะไรให้เรานับ ภาพแรกเลย เด็กๆรู้จักไหมคะ มี4ล้อนะ รถยนต์ใช่ไหมคะ รถยนต์ รถเก๋งกระบะ โอ้โห เป็นรถแบบคันใหญ่ๆเลย เรามานับกันดีกว่าว่ามีอยู่กี่คัน 1 2 3 4 มีทั้งหมด4คันด้วยกัน ต่อไป อันนี้คืออะไรคะเด็กๆรู้จักไหมเอ่ย โอ้เด็กๆเนี่ยนั่งเป็นประจำเลยใช่ไหมคะ เวลานั่งรถมาโรงเรียน นั่นก็คือมอเตอร์ไซค์หรือจักรยานยนต์นั่นเอง เรามาลองนับกันดีกว่าค่ะว่ามีจักรยานยนต์กี่คัน 1 2 3 4 5 6 มีทั้งหมด 6 คันด้วยกันเองแล้วมันจะใช่ตรงกับเลข 6ไหมนะ ต่อไปค่ะ ภาพสุดท้ายนั่นก็คือ จักรยานนั่นเอง จักรยานมีกี่คันนะ1 2 3 4 5 มีทั้งหมด 5 คัน แต่เอ๊ะ อันไหนคะ ภาพไหนเอ่ยที่มีจำนวนเท่ากับ 6 ภาพจักรยานยนต์นะคะ แล้วเราก็ลากไปเลย แค่นี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับแบบเสริมทักษะของเราในเล่มนี้นะคะ ต่อไปเราไปต่อในเล่มที่ 2 กัน เล่มที่ 2 คือเล่มนี้ค่ะ และเด็กๆคะคว่ำมันลงไป แล้วเปิดมันออกมาเป็นหน้าสุดท้ายของเล่มนี้ค่ะ นั่นก็คือ อะไรคะวันนี้เราเพิ่งเรียนไป นาฬิกาใช่ไหม นาฬิกาบอกเวลา เอ๊ะเขาให้เราทำอะไรเนี่ย เขาบอกว่าให้เรากากบาทค่ะ ทับนาฬิกาที่บอกเวลาต่างจากคนอื่น เด็กๆลองสังเกตเข็มนาฬิกาดูนะ เข็มนาฬิกาจะมีเข็มสั้นกับเข็มยาวใช่ไหมคะ แล้วเขาน่ะเขาจะชี้ไปยันตัวเลขต่างๆ เพื่อบอกเวลา แต่ว่ามันจะมีนาฬิกาที่แปลกประหลาดอยู่แค่หนึ่งเรือนนะคะ ที่จะ เข็มสั้นเข็มยาวน่ะชี้ไม่เหมือนเพื่อนไหน เด็กๆลองสังเกตดูนะ มาดูนาฬิกาเรือนแรกเลย อันนี้เข็มสั้นชี้ไปเลขไหนนะ เป็นเลข 3 ใช่ไหมคะ และเข็มยาวชี้ไปเลข 12 12 มี 1 กับ 2 นะ ต่อไปเด็กจำไว้นะ ต่อไปค่ะ อันนี้เข็มสั้นชี้ไปเลขไหนเนี่ย เลข 9 เข็มยาวชี้ไปเลข 7โอ้ มันเริ่มต่างแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวไปดูอันสุดท้ายก่อนว่ามันจะเหมือนหรือต่าง เข็มสั้นชี้ไปเลขไหนคะเด็กๆเลข 3 เข็มยาวล่ะ ชี้ไปเลข 12 เอ๊ะ นาฬิกาเรือนสุดท้ายเนี่ย มีเข็มสั้นเข็มยาวเหมือนกับเรือนแรกไหมคะ เหมือนใช่ไหม เอ๊ะแล้วอันไหนที่แตกต่างกันคะ เรือนที่2หรือเรือนตรงกลางนะคะ อันนี้อันข้างหน้า อันตรงกลาง อันข้างหลังนะคะ เรือนตรงกลางนั่นเองเด็กๆก็กากบาททับไปเลย อันนี้นะคะก็คือนาฬิกานะคะ ภาษาอังกฤษอ่านว่า clock clock แปลว่านาฬิกานั่นเองค่ะ clock clock นาฬิกา ต่อไป ข้อที่2นั่นก็คือเด็กมองเห็นไหมข้อที่2อันนี้นะคะเด็กเคยเห็นไหมคุณพ่อคุณแม่ใส่ หรือเด็กๆบางคนก็อาจจะมีใช่ไหมนั่นคือนาฬิกาข้อมือค่ะ นาฬิกาข้อมือภาษาอังกฤษอ่านว่า watch watch นาฬิกาข้อมือค่ะ ทีนี้นะมันจะเริ่มเล็กลงแล้ว เราจะต้องมาดูกันว่าเข็มสั้นเข็มยาวชี้เลขอะไร เอ๊ะ อันนี้น่ะ เข็มยาวชี้เลขที่ 12 ชัดเจนเลยใช่ไหม แต่ว่าเข็มสั้นค่ะชี้เลขไหนนะเดี๋ยวเราลอง มานับจุดกัน โอเค12เราต้องคือว่าเลข1 2 3 4 5 6 7 8ชี้เลขไหนนะเมื่อกี้เรานับถึงเลขเลยนะเลข8ก็ชี้เลข8นั่นเองต่อไป นาฬิกาเรือนตรงกลางที่2นะคะเข็มสั้นเขาชี้เลขอะไรนะเลข10เข็มยาวเขาชี้เลขระหว่าง1กับ2ใช่ไหมคะเอ๊ะมันเหมือนเรือนแรกไหมคะมันมีความต่างใช่ไหม ต่อไปเราไปดูอันสุดท้ายอันที่3นาฬิกาข้อมืออันที่3เอ๊ะมันเล็กนะเด็กๆต้อง ตั้งใจดู เข็มยาวชี้เลข12และเข็มสั้นชี้เลขไหนนะ เลขเลยนะเดี๋ยวเรามานับตัวขีดกันดีกว่า1 2 3 4 5 6 7 8เข็มสั้นชี้เลข8เอ๊ะมันเหมือนเรือนแรกไหมคะหรือเหมือนเรือน2เหมือนเรือนที่1ใช่ไหมคะเรือนที่3เหมือนเรือนที่1แล้วเรือนที่2ล่ะเหมือนใครไหม ไม่เหมือนใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขามีความแตกต่างเราก็กากบาทเขาไปเลยต่อไปค่ะเรามาดูข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายเป็นนาฬิกาอัจฉริยะค่ะเด็กๆงงไหมคะว่าทำไมถึงเรียกนาฬิกาอัจฉริยะเพราะว่า เด็กๆเห็นไหมคะว่าหน้าตาของนาฬิกาเนี่ยมันจะไม่ใช่นาฬิกาหน้าปัดเหมือนที่เด็กๆเห็นเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมแต่มันเป็นหน้าจอ Smart Watch ภาษาอังกฤษอ่านว่า Smart Watch นะคะ Smart Watch นาฬิกาอัจฉริยะก็จะเป็นหน้าตาแบบดิจิตอลแบบนี้นะคะจะเป็นตัวเลขแล้วนะเด็กๆเด็กๆรู้จักตัวเลขกันบ้างหรือเปล่า ทีนี้เรามาดูนาฬิกาเรือนแรกเลยเรือนแรกเขาบอกนาฬิกาเขาบอกเวลาว่า1ทุ่ม1ทุ่มเนี่ยมีตัวเลข1กับ9แล้วก็จุด00บ่งบอกเวลาว่า กำลัง เป็นเวลา1ทุ่มนะคะเด็กๆจำไว้นะนาฬิกาเรือนแรกเนี่ยมันบอกเวลาว่า19นาฬิกานะคะนั่นคือ1มีเลข1เลข9แล้วก็จุด00ต่อไปเรือนที่2บอกเวลาเท่าไหร่คะเนี่ย หน้าตาเหมือนอันแรกเลยนั่นก็คือ1ทุ่ม19นาฬิกามีเลข 19.00 นั่นเองต่อไปเรือนสุดท้ายเรือนที่3เขามีตัวเลขอะไรคะเด็กๆเขามีตัวเลข1 2 1 5ใช่ไหมมันเหมือนกันไหม ไม่เหมือนใช่ไหม เพราะว่ามันอะ เพราะว่ามันคือบ่งบอกเวลาตอนเที่ยง 15 นาทีนะคะ เด็กๆคะ แล้วหน้าจอไหนหน้าที่เขาแตกต่างกัน อันนี้ 19 นาฬิกา 19 นาฬิกานี้คือเที่ยง 15 นาที ต้องอันนี้ใช่ไหม เพราะว่า 2 เรือนแรกเนี่ยเขามีเลข 1 กับเลข 9 แล้วก็ 00 ใช่ไหม แต่เรือนที่3เนี่ยเขามีเลข 1 เลข 2 แล้วก็ 15 ใช่ไหมคะ แล้วก็กากบาทเข้าไปเลย เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปส่งให้คุณครูดูด้วยนะคะ บ๊ายบาย